พร้อมจะหยุดเสมอถ้าเจอไฟแดง สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีชาวเกม Euro Truck Simulator สอง ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมี mod รถคันนี้นะครับ เป็น Mercedes-Benz นะครับ รุ่นจำไม่ได้อีกแล้ว <laughs> รุ่นรุ่น เอ เอ็กซ์ X Actor Actor นะครับ Actor เรา X Actor นะครับ Actor นะครับ ก็เป็นสไตล์บราซิลนะครับ โหลดเตี้ยนะครับผม โหลดเตี้ย มีล้อแต่งมานะครับ ไฟตัดหมอกสีฟ้าล้อแต่งครับ ท่อเลสนะครับ ถังน้ำมันมีแบบแบบปิ้นแล้วก็แบบโครเมียมนะครับ ถังลมสวยๆนะฮะบันไดปีนหลังคาเวลาเหงา <laughs> แล้วก็ ล้อนี่ขัดแว็กซ์มาเรียบร้อยนะครับ ข้างหลังก็มีบังฝุ่นด้วยนะครับ ด้านหน้าก็สวยๆเลยนะครับ เสาอากาศ หก ตัวนะครับ รับสัญญาณวิทยุได้แบบชัดเจนนะครับ แบบว่ามุดใต้ดินก็ยังรับได้นะครับ โอเค ไปดูกันเลยครับว่าผมโหลดลงแล้วก็แต่งให้ดูยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ไปดูกันเลยครับผม ก็ไปลุยกันเลยครับ let's go ก็เอาละครับคุณผู้ชมนะฮะ ก็ลิงก์นะครับผมแปะไว้ใต้คลิปแล้วนะฮะ ก็กดดาวน์โหลดเลยครับผม เปิดขึ้นมานะครับ จะมีลิงก์นี้นะครับ เป็นลิงก์อ่าลิงก์แรกเลยนะครับอ่ากด create ฮะ แล้วก็ รอสักครู่นะครับ ประมาณ สิบ วิเนาะ รอไปก่อน ขนาดไฟล์ก็ประมาณ สามร้อย เมกนะครับ ก็เด้งขึ้นมาข้างล่างตรงมุมจอตรงนี้นะครับ รอสักครู่นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตนะฮะ รอไปก่อนนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ show in folder เลยคุณผู้ชมนะครับ ปิดเบราว์เซอร์ไป อันนี้นะครับ mod นี้เป็น เอส ซี เอช อยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องแตกไฟล์นะครับเนาะมันอาจจะเปิดไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ ครั้งบางครั้งเนี่ยเปิดไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น เอส ซี เอช อยู่แล้วก็ลากใส่ได้เลยนะครับ ก็เปิดไปตรงกดผิด Document นะครับ อ่า แล้วก็ Euro Truck ครับ Mod ครับผม ลากมาด้านข้างครับ ลากใส่เลยครับผม เปิดโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ลากใส่ ฟึบ เรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ก็เข้าเกมไป test กันเลยนะฮะคุณผู้ชม โอเค ผมเอา mod เดิมออกก่อนนะฮะ mod เมื่อวานนี้เอาออก ยกเว้น mod พ่วงนะ อ่ะ โอเค แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ที่เราใส่เข้าไปล่าสุดมันก็จะอยู่ข้างบนสุดเลยนะครับ ข้างบนสุดเลยเนาะ ก็ใส่เข้าไปเลยครับผม แล้วก็กด confirm ครับ แล้วก็เข้าเกมได้เลยนะฮะคุณผู้ชมครับ รอสักครู่ รอสักครู่ อันนี้เด้งแบบนี้ก็เพราะว่าเราเอา mod ออกมาเลยเด้งนะฮะ อืม เดี๋ยวผมขอจัดการกับรถเดิมสักครู่นะ ทำการขายรถเดิมก่อนนะครับ อ่า เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้ไปตรง Truck Dealer เลยนะครับ ไปตรง Mod Dealer นะฮะ ขึ้นมาแล้วครับ Mercedes-Benz นะฮะ ไปดูว่าแต่งอะไรได้บ้างนะ ไปดูหัวครับ cabin อันมีอันเดียว <laughs> ช่วงล่างไปดูช่วงล่างบ้างนะฮะ มีหกคูณสอง หกคูณสี่นะครับ หกคูณสอง สี่สอง นะครับ ผมเอาเป็นหกสองแล้วกันนะครับ เครื่องยนต์มีตัวเดียวนะครับ วี หก นะครับ สามร้อย เอ้ย ไม่ใช่ สามร้อย สี่ร้อยสามสิบห้า เอช พี นะครับ สิบสอง เกียร์ แล้วก็ หก เกียร์นะครับ เอาเป็น สิบสอง เกียร์แล้วกัน ภายในมีแบบเดียวนะครับ สีมีสองแบบนะฮะ มีสีดำนะครับ metallic แล้วก็ อ่า สี metallic นะครับ อันนี้เลือกได้นะครับ อืม ไม่รู้เหมือนกันว่าผมชอบสีไหน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ Mercedes-Benz นี่ต้องสีส้มฮะ ขอสีส้มมาด่วนเลย ส้มปะเนี่ย ทำไมมัน มัน มันไม่จี๊ดเลย ส้มไม่จี๊ด <laughs> ออกเหลืองๆนิดนึง โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ <laughs> ไปดูของแต่งครับ แต่งอะไรได้บ้างครับ อันนี้น่าจะเป็นไฟหรือเปล่า โอ้ ไฟสีฟ้า โอเค ตรงนี้เป็นสี สีแบบปิ้นนะครับ ตรงนี้มีเสาอากาศด้านล่างสุดด้วย โอ้โห โอ้โห เสาอากาศ ข้างบนนี้น่าจะมีอีกเปล่า หกเส้นเลยครับผม สัญญาณชัดเจนนะฮะ ปัง <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้สัญญาณชัดเจน โลโก้ครับ เปลี่ยนสีได้ด้วยครับ โอ้ เป็นสีปริ้นได้ด้วยนะ โอ้ ตรงนี้ก็สีสวยดีนะ อันนี้ก็สวยนะครับ เอาเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ ลายด้านข้างตรงนี้ สติ๊กเกอร์ครับผม สติ๊กเกอร์หน้ารถ ดูด ฟิล์มครับ ฟิล์มใสเหรอ เป็นฟิล์มมืดนิดนึงก็ได้นะฮะ ข้างบนตรงนี้ล่ะ แตรครับผม สองข้างเลย เครื่องปรับอากาศฮะ อืม เอาเป็นเรียบๆแล้วกันนะครับ ตรงนี้คือ อ๋อ สปอยเลอร์นะฮะ สปอยเลอร์ ไม่ใส่ดีกว่าเนาะ หรือว่าใส่ดี ใส่ก็เท่ไปอีกแบบ อ่า ด้านข้างตรงนี้มีปินไหม โอเค มีอยู่เนาะ ตรงนี้ล่ะ เออ เลือกเป็นปินหมดเลย สวย ล้อนี่เขามีมาให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะครับ ไฟชุบ เอ้ย ไฟ ไฟสามดวงตรงนี้นะครับ ไฟสามดวง แล้วก็เลื่อนมาข้างหลังนิดนึง อ่ะ กล้องแม่ง โทษที กล้องมันเลื่อนเองนะครับ อืม มันเลื่อนเอง ผมปรับเป็นโหมดเดินนั่น ใส่ท่อเข้าไปครับผม เอาถังน้ำมันเหรอ ถังน้ำมันครับ แบบกลมแบบเหลี่ยม แบบกลมแบบปิ้นก็ได้นะครับ ผมเอาเป็นกลมปิ้นแล้วกันนะครับ ก็ตรงนี้ อันนี้ยาง เขามียางมาให้ด้วย แล้วก็มีล้อกระทะมาให้นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มเนาะ ที่หุ้มล้อไม่เอา ครอบล้อครับ สีนี้แหละ มาด้านหลังตรงนี้นะครับ ขยับมาตรงนี้ โอเค มีป้ายยาวนะครับ ให้เลือกด้วย ดูแล้วกันนะครับ บาร์ หมดหรือยัง ข้างหลังตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ไม่มีละ ตรงนี้ล่ะ ต้องมีสินะครับ อันนี้น่าจะเป็นถังลมหรือเปล่านะครับ เป็นผมเอาเป็นโครเมียมแล้วกันนะครับ ข้างบนตรงนี้ล่ะ โอ้โห น่าจะหมดแล้วนะคุณผู้ชม <coughs> ขออภัยด้วย <laughs> ที่นี่ไปดูภายในครับ ไปดูภายในบ้าง <coughs> อากาศเย็นวันนี้นะครับ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ accessory นี่ ดี แอล ซี นะครับ อันนี้สติกเกอร์ นี่ dash dash ก็ อ๋อ แก้วนี้ไม่เห็นนะ ไม่เคยเห็น แล้วก็หุ่นตัวนี้ แล้วก็ตุ๊กตาน้องหมาด้วย โอ้ มี Formula Truck ด้วยนะครับ โมเดล Formula Truck หล่อเลย กวาง มีกวางด้วยครับผม เออ ของแต่งก็สวยอยู่ ผมเอาเป็น Formula Truck แล้วกัน นี่ ตรงนี้เสาอากาศ เสาอากาศเลิกไปแล้ว ข้างบนตรงนี้ ที่ห้อยครับผม ห้อยลงมาตรงนี้ อันนี้ไม่เคยเห็นเลย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน หมดหรือยังครับ ไม่มีแล้วมั้งผม อ่ะ กด confirm ครับผม ลองซื้อดู อ่ะ ลองขับดูครับคุณผู้ชมครับ จะได้หรือเปล่านะครับ โอเค แบบนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เสียงเดิมแล้ว ถ้าแบบนี้นะครับ โอเค กระจกใช้งานได้ แต่ลมไม่ดัง ไฟครับผม กดตัว โอ ครับ โอเค ปัดน้ำฝน โอเค ใช้ได้ อ่า เอาล้อขึ้น กดตัว ยู ครับผม อ่า โอเค หล่อหล่อ ไฟฉุกเฉิน ไฟเลี้ยว โอเค ใช้งานได้ปกติ โอ้ เสียงหล่อนะเนี่ย น่าจะไม่ใช่ไม่ใช่เสียงเดิมนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ เป็นกำลังใจด้วยครับผม กับรถคันนี้นะครับ วันนี้นอนน้อยพูดน้อยนิดนึง โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาก่อนครับ กดไลค์ กด sub กดแชร์ให้ด้วย คำพูดไหนที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วย คำพูดไหนที่ไม่สุภาพก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม